ทำไมญี่ปุ่นไม่สะทกสะท้านเศรษฐกิจถูกเบียดไปอยู่อันดับที่ 4 หลังจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF นะครับทำนายไว้ตั้งแต่ปลายปี 2023 ว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นจะถูกเยอรมนีเบียดตกไปอยู่อันดับที่ 4 ของโลก ล่าสุดรายงานจากสื่อของญี่ปุ่นนะครับอย่าง Japan Times เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยืนยันคำทำนายของ IMF โดยระบุว่าตัวเลขการเติบโตล่าสุดของญี่ปุ่นนั้นกำลังเป็นการยืนยันว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นร่วงลงไปอยู่อันดับที่ 4 ของโลกโดยมีเยอรมนีขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ครับ แม้ว่าไตรมาสที่ 4 ของปี 2023 ที่ผ่านมา GDP ของญี่ปุ่นจะกลับมาเติบโตได้ 1.2% หลังจากที่หดตัวในช่วงก่อนหน้านั้นแต่ว่าตัวเลขต่างๆก็ค่อนข้างที่จะแน่ชัดว่าผลผลิตของญี่ปุ่นในปี 2023 นั้นน้อยกว่าเยอรมนีเมื่อคิดในรูปแบบของสกุลเงินดอลลาร์ ขณะที่เศรษฐกิจของอินเดียก็มีแนวโน้มที่จะแซงญี่ปุ่นและก็เยอรมนีในอีก 2-3 ปีข้างหน้า ครั้งหนึ่งนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเคยเป็นประเทศที่เกือบจะมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก การที่อันดับเศรษฐกิจร่วงลงย่อมก่อให้เกิดคำถามของคนในประเทศเกี่ยวกับแนวโน้มของประเทศ อย่างไรก็ตามครับถือว่าในตอนนี้บรรดาผู้วางนโยบายสาธารณชนมีความรู้สึกกังวลน้อยกว่าตอนที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นนั้นถูกแซงหน้าโดยประเทศจีนขึ้นไปเป็นอันดับที่ 2 ของโลกในปี 2010 เหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นนั้นไม่สะทกสะท้านมากนักจากการที่ถูกเยอรมนีแซงหน้าในครั้งนี้เป็นเพราะว่าสาเหตุหลักเนี่ยมาจากความบิดเบือนจากค่าเงินเยนที่อ่อนประกอบกับภาวะเศรษฐกิจของเยอรมนีนั้นก็ไม่ได้สดใสอะไรในขณะที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นมีอะไรใหม่ๆมาขับเคลื่อนมากกว่าเห็นได้จากตลาดหุ้นญี่ปุ่นพุ่งขึ้นอย่างแรงอันจะทำให้ธนาคารกลางนั้นอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2007 ครับ ทางด้านของนายฮิเดโอะ คุมาโนะนักเศรษฐศาสตร์สถาบันวิจัยไดอิจิไลฟ์ชี้ว่าปัจจัยหลักที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ขนาด GDP ของญี่ปุ่นนั้นลดลงก็คือการเคลื่อนไหวของค่าเงินเยนซึ่งอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็ว ค่าเงินที่อ่อนลงนะครับทำให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยเล็กลงตามหลังของประเทศเยอรมนีครับ ตามข้อมูลของ IMF นะครับหากว่าคำนวณในรูปแบบของดอลลาร์สหรัฐแล้วเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นหดตัวลงเหลือ 4.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2023 จากระดับ 6.3 ล้านล้านดอลลาร์ในปี 2012 ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการที่ค่าเงินเยนอ่อนลงมากจากไม่ถึง 80 เยนต่อดอลลาร์สู่ระดับ 141 เยนต่อดอลลาร์และถ้าหากคำนวณในรูปแบบของเงินเยนเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นเติบโตมากกว่า 12% ในช่วงเวลาดังกล่าวเลยครับนักลงทุนครับนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่น ก็เคยเป็นเศรษฐกิจนะครับเบอร์ที่ 3 ของโลกรองจากจีนแล้วก็ขออภัยครับรองจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศจีนตามลำดับครับเราจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าเป็นสาเหตุหลักๆเกิดจากการที่เงินเยนอ่อนค่าแนวโน้มในวันข้างหน้าถ้าได้มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็อาจจะกลับมาทำให้เงินเยนนั้นแข็งค่าขึ้นมาในระยะสั้นก็เป็นได้และนี่คือทั้งหมดครับที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับสวัสดีครับ